เฮ้ย แตกเลยพี่กุ๊ก
นี่จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราอ่ะ ให้เขาเจอกันนะ เดี๋ยวเราปล่อยก่อนนะมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ไม่ได้ไม่ได้ pandakookkook
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พี่กุ๊กกุ๊กนะคะ วันนี้นะ เราจะพามาดูสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่จู่ๆก็ได้มาเจอนะ จากความเดิมคลิปนี้นะคะ ที่พี่กุ๊กกุ๊กได้ไปช่วยเขามาจากบนยอดเขา
ไม่ใช่มั้ง
เอา
มันจะเป็นยอดซุ้มไม้ไผ่ตรงนั้นหรือเปล่า
ใช่ ตอนนี้นะคะ เราอะเอาเขามาเลี้ยงในบ้านนะคะ อุ้ยดูสิ นี่
เขาร้องครางด้วยอ่ะเฮ้ยกุ๊กกุ๊กอะไรอยู่ข้างในเนี่ย
บ่อเลี้ยงปลานั่นเอง นี่
โอ้ โหตัวมันเริ่มเลยพี่กุ๊ก
ใช่
นี่ปลาอะไรอ่ะ
นี่คือปลา อัญมณี
ปลาเนี่ยมีปลาเพชรเหรอพี่กุ๊ก
ปลาทับทิม
อ๋อ
นี่เดี๋ยวเราจะโชว์จับให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ แต่การที่เราจะจับน้องอัญมณีได้นะคะ เราต้องมีอาวุธ
โอ้ย
นี่
กระชอนนั้นมันเริ่มเลยพี่กุ๊ก
ใช่ ดูดิ น้ำแบบมืดมากอะเอานะ เดี๋ยวจับให้ดู
จับเป็นแล้วเหรอพี่กุ๊ก
ก็เอากระชอนตักไงคะ มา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 
ไม่ได้แน่เลย โอ้ โอ้โหไม่ได้สักตัวพี่กุ๊ก
เดี๋ยวเฮ้ยเราต้องเบาๆ เพราะว่าน้องอัญมณีเขาตื่นเต้นค่ะ
เฮ้ยเข้าแล้วมาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ว้าเบาๆสิ
เอาละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้แล้วโอ้โห โอ้โห ตัวเล็กหรือใหญ่นะพี่กุ๊ก
นี่
ลองเอาฝ่ามือเทียบดูสิพี่กุ๊ก
นี่นะคะทุกคน น้องอัญมณี
อือหือ ใหญ่ไหมเนี่ย
ดูดิ
ลองฝ่ามือเทียบดูดิ โอ้
โอ้
โหตัวมันเริ่มเลยพี่กุ๊ก
ใช่ ดูสิ นี่คือเราเลี้ยงเขาตั้งแต่ตัวเท่านิ้วก้อยเลยนะคะ
อืม
เนี่ย
นี่พี่กุ๊กเลี้ยงไปทำไมอะพี่กุ๊ก
ก็เลี้ยงเอาไว้ต้มยำแปะซะ ผัดผักผัด
ฮะ
ฮะ
จริงอะ
ก็ยังช่วงยุคโควิดไงคะเราก็ต้องประหยัดนะแต่เราอะกินเขาให้คุ้มค่าและเป็นประโยชน์ที่สุด
อ๋อ อืม
นะน้องอัญมณีนะอ่ะกลับเข้าบ้าน
อันนี้ที่เขาเลี้ยงสัตว์กันไว้ช่วงกักตัวแล้วพี่กุ๊ก
ใช่ น้องอัญมณีอย่าดีดน้ำใส่พี่สิ ไป ไปแหละโอเค
โอ้
โอเคภารกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาน้องไก่ออกมาเจอผู้ชาย
ไปเลย
โอเคไป
A few moments later.
นี่น้องไก่ที่เราไปช่วยมานะทุกคน เขาชอบคุยด้วยอ่ะ
เฮ้ย เขาออกไข่ด้วยพี่กุ๊กนะ
โอ้ จริงด้วย ว้าว ตัวนี้จับง่ายมากอะ นี่เอาไข่ออกมาว้า
เฮ้ย แตกเลยพี่กุ๊ก เดี๋ยว
พี่ตากล้องผิด
ผิดยังไงอะ
ก็พี่ตากล้องอะ ไข่มาไม่ดู
ไม่ใช่พี่กุ๊ก
อะไรคะ
มันแตก ตอนพี่กุ๊กยกขึ้นไม่ใช่เหรอ
เออจริงด้วย
ไม่ใช่เรายังไม่ได้ทำหล่นเลยนะ
โอ้
แสดงว่าเขาดีดไข่ตัวเองแตกอะดิ
ทำไมอะ
เขาอาจจะตกใจกับอะไรบ้างหรือเปล่านี่ไงตกใจกันนี่มาเลย เนี่ย
อาจจะเป็นไปได้ ทุกคนนี่จะเป็นครั้งแรกนะคะที่เราอะให้เขาเจอกันนะคะเอานะ เขายังไม่รู้นะเอาละ1 2 3เฮ้ยทุกคนเขาเดินมาหาแล้วดูดิดูดิ เดี๋ยวเราปล่อยก่อนนะมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย
ทำยังไงดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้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  ฉันน่าจัดการเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหมามาดูลูกหมามาดูเลย ทุกคนตอนนี้ใกล้มืดแล้วนะคะเราอะภารกิจยังไม่สำเร็จเลยเขาทำร้ายกันน่ะ เอาอีกรอบแล้วกันเนาะ
ใช่
ไม่เป็นไรนะ เขาบอกว่ามั่นใจดีไหมว่ามาบ้านนี้แล้วถูกต้องความคิดถูกไหม ความคิดไม่ถูกเลยเหรออ่ะ อย่าทำร้ายน้อง
มาแล้วมาแล้ว
อย่าทำร้ายน้อง อย่าทำ
เอาแล้วเอาแล้วใส่แล้วใส่แล้ว
อย่าทำร้ายน้องอย่าทำร้ายน้อง
เอาแล้วเอาแล้ว มาแล้ว แล้วขาวใส่แล้ว
โอ๊ยไม่ใช่เขาทำอะไรอ่ะ
ขาวใส่แล้วเอาม่วงเสริมม่วงเสริม ขาวตีแล้ว
อย่าทำ
โอ้ย ข้างบนเตรียมฟันศอกให้กู ข้างบนน่ากลัวมากเลยพี่กู
ไปไหนเลย
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยเขาทำร้ายกันอย่างเงี้ย
ไม่ใช่หรอกพี่กุ๊กเป็นธรรมชาติเขาต้องแบบว่าทักทายกันไง
ไม่ใช่ทำไมเขาต้องทักทายกันรุนแรงด้วยล่ะ
ก็เหมือนเนี่ยสมมุติอะพี่มาเจอพี่กุ๊กใช่ไหมพี่กุ๊กแบบ เฮ้ย ผู้หญิงสาวใหม่สาวใหม่เฮ้ยสาวใหม่ยังไงบ้างโอ้ยผู้หญิงคนใหม่โอ้ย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 อย่างนี้ไงใช่ไหมทักทายไง
มันรุนแรงโอ้ยทุกคนคิดว่าเราควรจะแยกเขาหรือว่าให้เขาอยู่ด้วยกันเลยดีคะแล้วเขาทำไมเจอกันแบบนี้ใครรู้ช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะคะไม่รู้เขาบาดเจ็บหรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยโผล่มานี่นะพี่กุ๊กเนี่ย
เนี่ย
นั่น
บาดเจ็บไหม
ก็ไม่เป็นไรนี่พี่กุ๊กกุ๊ก
เมื่อกี้โดนกัดตรงนี้ใช่ไหม ขนหายไหมเนี่ย
ไม่หายนะเนี่ย ไม่งั้นเลือดก็ไม่ออกเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยแดงๆเนี่ย
อะไร
เนี่ย
อะไร
นี่
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นรูเลยน่ะอะไรอ่ะ
เดี๋ยว หงอน
หูเขาหรือเปล่า
เอาหูเหรอ
เออ
เอาไก่มีหู
อันนี้ นี่เขาเรียกหงอน
หงอน
เออนี่น่าจะหูไก่
อ๋อโอเค โอ้ย ทุกคน แล้วพี่ตากล้องคิดว่าไงดีคะ
พี่ว่าปล่อยให้ตามธรรมชาติเลยพี่กุ๊กขนาดตอนเราเอาเป็ดตัวเมียมาเขาก็โดนไล่จิกไล่ตีเหมือนกันนะแต่พอสักแป๊บนึงเขาก็เข้ากันได้ไง
โอเคค่ะงั้นก็ให้ปล่อยอยู่นี่อ่ะแพนด้าคุมน้องนะ
แพนด้ายังกลัวพี่กุ๊ก
น้องน่ารักนะเนี่ยอุ๊ยแล้วให้ตั้งชื่อว่าอะไรดีทุกคนคะน้องตัวใหม่ตัวเมียนี้จะให้ตั้งชื่อว่าอะไรดีใครคิดยังไงช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะโอเคเนาะงั้นปล่อยเขาก่อนเนาะหรือว่าใครคิดยังไงช่วยทิ้งคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าควรเลี้ยงยังไงดีงั้นวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เขาเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้มาเลยพี่กุ๊ก
เนาะเรียบร้อยเนาะ
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาจากไหนอะโคตรเร็วเลยอะ
ขาดเขาขาด